โอเคครับ สวัสดีครับ นี่เราสู่รายการ CGG คอมกูกลางครับ วันนี้เรามาพบกับ โปรเจกต์ Spore นะครับ เกมที่หลายๆคนชื่นชอบกันเหลือเกินนะครับ มีคนขอมาเยอะเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราก็ ขอคารวะแด่ CGG นะครับ แล้วมันทำอะไรกันวะเนี่ย โอเค เราไม่ต้องสนใจนะครับ เราให้เริ่มแรกมาตอนนี้เรามีรถอยู่หนึ่งคันแล้วช่างเป็นเรื่องน่ายินดีเหลือเกิน แล้วก็ ค้นหาทรัพยากรนะครับ คลิกขวานะครับเพื่อให้รถเราเคลื่อนไหวได้ ตอนนี้เราเหมือนเล่นเกม RTS นะครับ RTS นะครับ ไม่ใช่ RTH คนละแบบเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ ให้รถเรามา ยิงแคปซูลลงไป ตุ่ม โอเค แล้วเราก็จะได้แร่ มะเครื่องเทศนะครับ แต่มันก็เปรียบเสมือนแร่ในเกม Red Alert นะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกเมื่อกี้เพิ่งเล่นมาครับติดใจ โอเค แล้วก็ปรับชาวเมืองนะครับ อันนี้เครื่องแบบโบราณนะ ไม่เอาไม่เอา เราต้องแบบเทพๆเราต้องแบบระดับสมัยใหม่ เอาออกนะเอาออก เอาออก เอาออก เย่ เราเมืองนักรบเราต้องใช้หมวกเกราะ หมวกไม่เอา ไม่เท่ อย่างนี้เซ่ อย่างนี้เซ่ อุ้ยแหลมไปไม่เอา เหมือนเจ้ามาวินในลูนี่ตูนนะครับ <laughs> โอเค แล้วก็อันนี้หน้ากากนะครับ ใส่ดีไหมเนี่ย ไม่ใส่ดีกว่า ใส่หมวกไว้แล้ว อันนี้ก็ เป้หลัง เอามาแทนอันเมื่อกี้ โอเค เอาใหญ่ๆหน่อย เอาเหมือนทหาร เหมือนทหาร เย่ อันนี้ก็เกราะกันกระสุน เกราะกันกระสุน ใส่งี้ โอเค งี้สิวะ เฮ้ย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  โอเค นี่ก็เกาะไหลนะครับ อันนี้ก็แบบ แผงไหลประดับยศ ไหลก็นิดเดียวนะเป็นหนามไปแล้ว อย่างนี้ดีกว่า แฟรงเกนสไตน์ ไม่เอาไม่เอา ติดเข่า อันนี้ที่ติดข้อมือนะครับ ที่สิวะ ช่างมันเถอะไม่ใส่ก็ได้ ไม่ต้องเลยไม่ต้องมาเสียใจฉันมียศให้นายนี่3ยศเอาไปเลย ติดไหนดีวะ ติดหน้ากับเป็นการชนรถ นี่ท่อระบายนี่ นี่เจ๋งเจ๋ง ยาวๆหน่อย ยาวๆหน่อยไม่เอาอะ ยาวๆหน่อย <laughs> นี่โอ้โหสุดยอดทีนี้ก็มีล่มเลย ไม่ต้องกลัวว่า ควันจะทำอะไรต่อชีวิตแกได้ นี่เหรียญทอง นี่ จิ้มอาจจะหมูกด้วยนี่ แม่งเทขึ้นบนกองมนุษย์เครื่องจักร โอเคไป เอาละครับอันนี้ก็เอาไงดีอันนี้ก็เพลงชาตินะครับ มีโวคาลอยไหมไม่เอาขี้เกียจแต่ง อันนี้ก็ตกแต่งนะครับอันนี้ก็ยานพาหนะอันนี้ก็ ที่พักเราก็ต้องสร้างเองนะครับเป็นไรที่แบบว่า โอ้ย เหนื่อย ขอแค่แท่งสูงๆยาวๆก็พอ แบบนี้ได้ไหมอ่ะ ขี้เกียจสร้างอ่ะ อุ้ยกดผิด โอเคแค่นี้พอแล้วก็เช็คถูกไปเลยไม่ใช่เราต้องใส่หลังคาด้วย <laughs> โอเคแล้วก็ใส่หลังคาแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็แบบนี้ โอเค วงกลมอย่างนี้โอเคเหมือนบ้านใครก็ไม่รู้นะบ้านใครเขาเป็นบ้านใครเป็นอย่างนี้บ้างเอ่ย แบบนี้นะครับ ใส่แบบนี้โอเค แบบนี้โอเค แบบนี้โอเครับรองปัญหาน้ำท่วมหายจ้อย แล้วก็แบบนี้โอเคเย่ ดูเป็นบ้านขึ้นมาหน่อยนะครับ หลังบ้านก็ ใส่อย่างนี้เย่ ใส่อย่างนี้เย่ ใส่อย่างนี้โอเค ใส่แบบนี้ no แบบนี้โอเค หน้าต่างเต็มบ้านเลยครับเนี่ยลืมด้านซ้ายด้านซ้าย แล้วมันมาด้านขวา โอเค หน้าบ้านก็ต้องมี หลอดไฟนะครับ แมวช่างมันเถอะ นี่ดอกไม้ดอกไม้แมวอ่ะ อันนี้ก็โอเคเหมือนดาดฟ้านะครับ ให้คนไว้โดดตึกนะครับจะได้เป็นการควบคุมประชากรนะครับ ถ้า คนเกิดเยอะก็ให้คนมาโดดตึกตายได้นะครับสามารถควบคุมจำนวนประชากรได้โอเค อันนี้ก็ โอเค อย่างนี้แหละตั้งชื่อว่า อะไรเดียวภาษาไทยก็ได้ Vocaloid House โอเค เช็คถูก go โอเคนี่ก็สถานรื่นเริงบันเทิงใจ ซึ่งโอ้ยเกียรสร้างคุณก็ต้องสร้าง อุ้ย โอเค แล้วก็เอาสี่เหลี่ยมไว้ตรงกลาง เนาะ แล้วก็แท่งทะลุขึ้นมา ไม่ดีไม่ดี เอาแบบนี้แล้วก็ กางฐานให้มัน แบบนี้แล้วก็ แบบนี้แบบนี้ ขึ้นมาอย่างนี้โอเค ไม่ต้องโอเคแล้วขึ้นมาอีกอย่างนี้ เหมือนพีระมิดนะครับ นี่ก็ประตูทางเข้านะครับ อันนี้ก็หน้าต่าง เดี๋ยวคนหายใจไม่ออกตาย อย่างนี้ อันนี้ก็ใหญ่ๆอันนี้ก็ ไม่ต้องใหญ่มากตายอย่างนี้แหละ อุ้ยหน้าต่างก็ใส่ หน้าต่างเข้าไป ใส่อีก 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 แบบนี้โอเค แล้วก็ ใส่อย่างนี้จัดไปเลย เหมือนหน้าคนนะครับคล้ายๆนิดน้อย โอเคแค่นี้พอละ แล้วก็ใส่ราคานะครับ ราคาก็อย่างนี้ดีกว่า ไม่เอาอ่ะอุ้ยกดผิด อย่างนี้โอเค เฮ้ยอะไรวะมันใส่ไม่ได้อะ ใครซิ่งรถแถวนี้วะ โอเคโอเคร้อย อันนี้คือจอ ไว้ดูบอลนะครับนี่จอไว้ดูบอล อันนี้ก็เอาไว้สองจอเลยดีกว่า นี่ก็ดอกไม้เวลายืนหน้ามาจะได้มีชีวิตชีวาหน่อย เอาละแล้วก็อะไรอีกอะนี่คือไฟอะไรวะ ไฟสัญญาณขโมยนะครับ นี่ก็สปอตไลท์โอ้เจ๋ง เอ้า ลองดิ เอาไปทางเดียวกันอีก ลองดิ อย่างนี้แหละ แล้วก็สาดส่องเข้าบ้านนะ ให้แสบตากันไปข้างหนึ่ง อันนี้ก็พลุโอเคนี่พลุนะครับมันพลุ ฟู โอเค เอาออกดีกว่าเดี๋ยวเขามองเป็นบ้องกัญชา นี่แบบนี้แบบนี้ โอเค นี่แหละ ที่ที่สุขสันต์ร่าเริงบันเทิงสำเริงใจเราจะตั้งชื่อว่าโวคาลอย อะไรดี ครับ โอเค เราให้ความสุขของประชาชนมาก่อนนะครับ เราต้องเอาสถานที่บันเทิงไว้ใกล้ๆนี่ นะครับแล้วก็เอาที่พักอาศัยใกล้ๆสถานบันเทิงนะครับ ความสุขจะสูงขึ้นแต่ถ้าเราเอาโรงงานใกล้สถานบันเทิงปุ๊บความสุขจะลดลงอย่างฮวบฮาบนะครับตอนนี้เราก็มาสร้าง โรงงานนะครับซึ่งเป็นอย่างสุดท้ายแล้วที่เราต้องทำ แบบนี้แล้วนะ แล้วก็ แบบนี้โอเค และสร้างปล่องขึ้นมาหนึ่งปล่อง สูงขึ้นไป เตี้ยๆหน่อยก็ได้ สร้างใหม่ปล่องหนึ่ง สูงขึ้นไปอีกแต่เตี้ยกว่าเดิมโอเคสร้างอีกปล่องหนึ่ง สูงขึ้นไป ส่วนปล่องนี้พิเศษหน่อยนี่คือ กดผิดละ สูงขึ้นไป ไม่สวยอย่างนี้ ตรงนี้ โอเคนี่คือโรงงานนะครับ เอาประตูทางเข้าอยู่นะโอเคฝั่งขวาเป็น โรงงานผลิต หลอดไฟทางซ้ายเป็นพลัง โรงผลิตน้ำจินตนาการสูงๆแล้วก็ใส่หน้าต่างเข้าไป อันนี้แต่งแบบรีบเร่งมากเลยครับเนี่ย โอเค ใส่หน้าต่างเยอะๆเดี๋ยวคนหายใจไม่ออก กว้างๆเลยนะอุ้ย แม่งย้ายหมดเลย โอเค เฮ้ย อีกละ โอเค โอเค เอ้ยเดี๋ยวก่อนสร้าง โอ้ละโอเค งี้ อันนี้คือที่ปั๊มน้ำโปปิโป้นะครับ อันนี้ก็ แหล่งกำเนิดไฟฟ้า ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ แหล่งกำเนิดเสียงโอเค อันนี้ก็ ไม่ อันนี้อะไรล่ะ โอเคนี่แหละแหล่งกำเนิดพลังงานไอน้ำ เราจะไม่ใช้พลังงานไฟฟ้าเด็ดขาด อันนี้พลังงานลมโอเค ฟูมโอเคแค่นี้แหละ ไม่ต้องแต่งอะไรมากเดี๋ยวเสียเวลา ใส่ โอ้ยสีม่วงไม่เอา งี้แหละ ตั้งชื่อว่า CGG ไม่ใช่ G เฉย Industry โอเค เรียบร้อย โอเคตอนนี้เราก็มีทุกอย่างครบแล้วสร้างครบแล้วนะครับเราก็หาทรัพยากรให้เยอะๆที่สุดที่จะทำได้นะครับ ตอนนี้เราก็ส่งรถไปหาทรัพยากรนะครับอันนี้คือชนเผ่าของอะไรไม่รู้นะครับเราสามารถไปทำลายได้นะครับแต่ไม่ทำลายนะครับ นี่ก็ เหมือนเผ่าเรานะครับแต่กำลังล่าหลังอยู่นะครับ โอเค เรียบร้อย ข้ามไปอีกฟากโลกหนึ่งแล้วก็จะเจออีกอันหนึ่งก็ ไปเอามา ตอนนี้เมื่อเรากำลังการเฉลิมฉลองทำให้รายได้เพิ่มขึ้นนะ อะไรวะ ชุ่มฟิวอุ้ย ว้าว ชนเผ่าคุณได้แตกตัวไปตั้งเมืองใหม่ทวีปคุณแล้วคุณอาจจะพิชิตพวกเขาตอนที่ยังไม่แข็งแกร่งหรือจะเป็นพันธมิตรก็ได้ ปัดกินนี่อะไรไม่รู้ หมู่บ้านสีเขียว เอาละสร้างโรงงานกันเถอะ โอเค ไม่ แกบังอาจมาแย่งทรัพยากรผม โน เอ้ยเอานี่เอานี่เอานี่เร็ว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  เอาละ แล้วก็สร้างที่พักอาศัยใกล้ๆกับข้างกลางระหว่างนี้เลยนะครับจะดีมาก ตอนนี้เหลือเงินเหลือแค่140น้อยเหลือเกิน สวัสดีครับพี่บ๊ายบายอันนี้อะไร ทำอะไร มีการประท้วงอะไรกันสักอย่างนะครับในเมืองนี้ โน้ยบ้า เฮ้ยเพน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  เราเผลอไปโจมตีคนอื่นนะครับไม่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  อุ้ยแย่แล้วมันโกรธละ ตอนนี้ประเทศสีส้มมันกำลังโจมตีนะครับ โจมตีด้วยเสียงดนตรีนะครับ <laughs> ดูดิ ดนตรีก็เหมือนการล้างสมองนะครับ เราใช้อาวุธเป็นปืนเลยนะครับไม่ต้องล้างสมองอะไรมาก โอเคเราเพิ่มยานพาหนะดีกว่า โอเค สัก3ก็พอนะครับ ไปบุกมันแม่งเลยดีกว่า สวัสดีครับยึดเมือง มานี่มานี่มานี่มารวมตัวกันก่อนแล้วค่อยยึด ประเทศสีแดง ยึดครองเมืองศัตรู ได้เลยครับมีปัญหา เอาละโจมตีได้ อันนี้ประเทศสีเขียวอย่าไปยุ่งกับมันนะครับ รถอะไรมาเนี่ย <laughs> เหมือนรถแข่ง มาบุก โจมตีได้ฟิวฟิว โอ้โห เย้ตอนนี้เมืองมาเราโดนโจมตีนะครับจัดการจัดการวู้ เย่เย่โอเคแล้วก็สร้างกำลังเสริมขึ้นมา แล้วก็บุกแม่งเลย <laughs> ไม่ การมัน นี่ เราตีเข้าทีละ25โอ้ถือว่าแรงเหมือนกันนะ โอเค กำลังเสริมเร็วๆเข้าต้องการกำลังเสริม ไปบึมโอเค ตอนนี้เราก็ยึดเมืองมันยึดมันเลยยึดเลยยึดเลยจะหนีไปไหนบ้าเฮ้ยมานี่ดิ บุกเลยอย่างนั้นแหละ ยอมแพ้ซะ ยอมได้ต้องพวกแก โอเคตอนนี้ทุกประเทศได้ตั้งขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งในเกมนี้ระบบการปกครองมีทั้งหมด3รูปแบบด้วยกันนะครับ เหมือน พวกกินพืชกินเนื้อแล้วพวกกินทั้งพืชทั้งเนื้อครับพวกกินเนื้อนี่ก็จะกลายมาพัฒนามาเป็นระบบเผด็จการนะครับ ส่วนพวกกินพืชก็จะกลายเป็นพวกธรรมาธิปไตยนะครับธรรมาธิปไตย แล้วก็ส่วนพวก ที่กินเนื้อมันจะใช้ระบบแบบเสรีนิยมนะครับใช้ แบบไม่ใช่สิทุนนิยม โอเคตอนนี้เราก็สร้าง ทางนู้นมันกำลังเอา กำลังล้างสมองใส่กันนะครับ เอาพระธรรมทั้งสองทางมาอันนี้เลยนะครับ